อย่าบอกให้คนอื่นรู้สิ ใช่สิ แล้วจิ๊บอยู่กับใครหรอ อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง ครบชุดเลยล่ะ ครบเลยอ่ะ ขึ้นให้หน่อย ขึ้นเหรอ เอ้ย เหนื่อยเนาะเหนื่อยนะ ขึ้นเองอะเหนื่อย อย่างล่ะ อย่างล่ะครับ ตามหารักสวัสดีนะครับหรอครับ ใช่ค่ะ ขอเร็วๆ จะเสร็จแล้ว ขอรัวๆหน่อยครับ โอ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ขออ่านเมนต์กันน่ารักหน่อยขอบคุณนะคะ ไปนอนด้วยคนสี่มาเร็วมาเร็ว คิดถึงคุณหนูจัง คุณหนูของเธอเปลี่ยนไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะพี่ม้าที่กดติดตาม ปักเป้าสวัสดีนะครับสักพักปลิว มันจะไม่ปลิวเพราะเขาหรอก มันจะปลิวเพราะทุกคนพิมพ์เนี่ยแหละ เดี๋ยวเธอ อันนี้อยู่เนี่ย อ๋อ ขอดูหน่อยว่ามีผู้หญิงสักคนไหมเนี่ยในไลฟ์เนี่ย เออมีแอดมินเราอยู่คนหนึ่ง มีแอดมินอยู่ แล้วก็บุคคลที่อยู่แบบอยู่นานตั้งแต่เขาเริ่มไลฟ์ก็คือพี่เบนซ์แล้วก็พี่หนุ่มแล้วเนี่ย เนี่ยคือ ขอเวลาแป๊บหนึ่งสักประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม น่ากัดจังพุงเลย เฮ้ยเก็บพุงเขาไว้ให้เล่น เนี่ยเห็นปั๊บพุงเนี่ย มันเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วดิ ฝันดีนะฝันดีครับ ขอบคุณนะคะ love love ขอบคุณสำหรับทัวร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะ จุ๊บจุ๊บฝันถึงเขาด้วย เขาพิมพ์อะไรอ่ะ Thank you.
เสียงแทบแทบ แทบ เจ็บจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีนะ ไม่มีนะ หมดกันคุณหนูที่น่ารักของพี่ พี่เบนอยากเห็นคุณหนูต้องมาตอนเย็นๆ ต้องมาตอนเย็นๆ ดึกๆ ไม่ใช่เวลานี้ เวลานี้มันไม่มีอยู่จริง ก็คือเวลานี้ใครก็ไม่รู้ ไม่ภาพให้ผมเลย อะไรอะเสียงคนเติมมาจากอะไรกัน โอ๊ย ขอเตะได้ไหมพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่รู้เรื่อง เตะไปเลยมันใส่ พิมพ์อะไรกันนักหนา เสื้อตัวนี้ไม่เหมาะเลย เดี๋ยวไว้จะเป็นคุณหนูที่น่ารักให้นะคะ โอเคปะ หาเสื้อที่มันขาดๆหน่อย มันเริ่มจะไม่น่ารักแล้วนะพี่เบนนะ เดี๋ยวนะ ขาดขาดอะดิ อะไรขาดกัน อะไรขาดกัน ทุกคนไดโนหลับ ช่วยไดโนให้มันฟื้นที มันหลับอีกแล้วน่ะ หน้าฟินไป สีแดง L43 สวัสดีครับเจ้าเจมสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะเขาฝากกดติดตามด้วยนะ นะนะนะ นะ ไดโนไปไหน ไดโนก็อยู่นี่ไงมันไม่เห็นหรอ ไม่เห็นลองกดเข้าไปตรง ที่เป็นสามขีดอ่ะมันจะมีอยู่มันจะขึ้นว่าไดโนอ่ะ ควรไปนอนนะสิวขึ้นแล้วนะ นี่หนึ่งนี่อีกหนึ่งขึ้นอีกแล้วน่ะ เขาเรามีเคสวันที่7อ่ะ38สวัสดีนะครับ อ๋อ 38สวัสดีนะคะ ทำไมไม่38เดี๋ยวจัง คืนท่าล่ะ พี่อาร์มค่ะ โอ้ยพี่อาร์ม อยากเรียกคนนี้มากเลยอะ พี่เอฟค่ะ โอ้ยพี่เอฟ เมื่อกี้พี่เขาบอกให้เราเรียกชื่ออะไรนะชื่อเคนปะ ใช่ไหม โอ้ยพี่เคนค่ะ โอ้ย จิ๊บอะแกล้งกันอีกแล้ว เอาเปล่าแกล้งอะ สวยน่ารักมากขอบคุณค่ะ จับเก้าอี้นะแล้วก็ ไม่รู้พุงหรือนมกระเพื่อม โอ้ยจิ๋มจ๋า ไม่ค่ะ เบาสิแต่เอง เบาๆแล้วนะโอ้ทำไมผิด นี่ทำไมผิดเลยนะเบาแล้วนะ กินได้หมด กินอะไรก่อน กำลังเม้นเลยว่าไงคะพี่กรณ์ค่ะ โอ๊ย โอ๊ยพี่กรณ์ค่ะ หวานน่าดู อะไรหวาน สงสารใครรู้ปะ สงสารแอดมินตอนนี้ก็คือแอดมินน่าจะหลับไปแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในไลฟ์อยู่ ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่าน่ะ อุ้ยพี่ตั้มค่ะ พี่ตั้มทิ้งพี่ตั้มไปแล้วโอ๊ย เยี่ยมน่ารักขอบคุณค่ะ ระวังหลงเขานะยิ้ม ใส่เชี่ยว ขอเถอะ ขอกันง่ายๆไม่ได้หรอกนะ ขอบคุณนะคะ ID 7035ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะลอกกับพี่สาวเลย <laughs> เดี๋ยวใจเย็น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  ขอมาไว้ที่บ้าน เอาไว้ทำไมอะ ขอบคุณนะคะ ใครอ่ะประธานสังคมปะ รองประธานสังคมคุณเอ็มสวัสดีนะครับ ก็พี่ไป หานะ โอ้ย โอ้ยมาค่ะ ดังไป แม่จะตีไหม พี่นิวสวัสดีนะครับ ก็คือเอาหูฟังมาใส่เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ยิน แล้วก็ทำตัวเงียบๆเพราะว่าเมื่อคืนแม่บอกว่าดัง คนพิจารณาเองนะคือแบบเมื่อคืนแม่บอกว่าดัง ก็ถึงหาหูฟังไง แม่ผมด่าแล้ว อ๋อใส่หูฟัง หาหูฟังด่าหาเฮ้ยหาหูฟังใส่ หนักแล้ว หนักแล้ว หนักแล้วหนักแล้ว เอากับพี่แป๊บนะ ไม่ได้ แบบต้องโดน จะอุ้มหนูไปไหนอ่ะ เจ็บหู ขึ้นแล้วขึ้นไปไหนอ่ะ สวัสดีนะครับ ไถนอสั่ง NGA สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ขอบคุณอุ้ยขอบคุณนะคะต้ามิวนะ Hi Thank you ขอบคุณนะคะต้ามิว ตาน่ารักไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเธอ ขอฟอกลับได้ อ่ะยังไม่กดปออีก เอานิวกดมอได้แล้วนะ เต้านิวกดบอได้แล้วนะ จะน้อยใจแล้วนะไม่ฟอกลับอ่ะ กดแล้ว